บทสรุปหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียด โดยคิชิมิอิชิโร่ และโคกะฟุมิทาเกะ สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาสรุปหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียด หนังสือเล่มนี้นำเสนอปรัชญาและจิตวิทยาแบบแอดเลอร์ ผ่านรูปแบบการสนทนาระหว่างปราชญ์และเยาวชน แก่นของหนังสือ หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้คืออิสรภาพ อิสรภาพที่จะเลือกวิถีชีวิตของตนเอง โดยไม่ต้องกังวลกับความคิดเห็นของผู้อื่น หนังสือนำเสนอว่าความทุกข์ของมนุษย์ส่วนใหญ่ เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และการแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่น แนวคิดของแอดเลอร์เสนอว่า เราสามารถพบความสุขได้เมื่อเรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่าจะต้องเสี่ยงกับการถูกปฏิเสธ หรือไม่ได้รับความชื่นชอบจากผู้อื่น หลักการสำคัญ หนึ่ง ทุกปัญหาคือปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล จิตวิทยาแอดเลอร์เชื่อว่า ความทุกข์ของมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากประสบการณ์ในอดีต แต่เกิดจากความสัมพันธ์กับผู้อื่นในปัจจุบัน เราวิตกกังวลว่าผู้อื่นจะคิดอย่างไรกับเรา กลัวการถูกปฏิเสธและพยายามเอาใจผู้อื่น จนลืมความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง การแก้ปัญหาความสัมพันธ์คือการหยุดพึ่งพาการยอมรับจากผู้อื่น และมีความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง สอง อดีตไม่กำหนดปัจจุบัน ในขณะที่ฟรอยด์เชื่อว่าประสบการณ์ในอดีตกำหนดปัจจุบันของเรา แอดเลอร์มองว่า คนเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยประสบการณ์ในอดีต แต่โดยความหมายที่เราให้กับประสบการณ์เหล่านั้น เราสามารถตีความอดีตใหม่ได้ตลอดเวลา และสร้างความหมายที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตปัจจุบันของเรา ดังนั้นอดีตไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับปัญหาในปัจจุบัน สาม เป้าหมายกำหนดทุกการกระทำ แอดเลอร์เชื่อว่าพฤติกรรมของมนุษย์ล้วนมีเป้าหมาย แม้แต่พฤติกรรมที่ดูเหมือนไร้เหตุผลก็ยังมีเป้าหมายแอบแฝง เช่นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอาจมีเป้าหมาย เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือได้รับความเห็นใจ การเข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงเบื้องหลังพฤติกรรมจะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ สี่ แยกงานของเราออกจากงานของผู้อื่น หลักการสำคัญของแอดเลอร์คือ การแบ่งแยกงาน เราควรรู้ว่าอะไรคืองานของเรา และอะไรคืองานของผู้อื่น ปัญหาของผู้อื่นไม่ใช่ปัญหาของเรา และเราไม่ควรแบกรับปัญหาของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง เช่นเดียวกันความรู้สึกของผู้อื่นที่มีต่อเรา ก็เป็นงานของพวกเขาไม่ใช่ของเรา ห้า การมีส่วนร่วมในชุมชน แอดเลอร์เน้นความสำคัญของการมีส่วนร่วมในชุมชน ซึ่งหมายถึงความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และการมีคุณค่าต่อผู้อื่น ความสุขที่แท้จริงมาจากการให้และการทำประโยชน์ต่อผู้อื่น ไม่ใช่การได้รับหรือการแข่งขัน เมื่อเรามีส่วนร่วมในชุมชน เราจะพบความหมายและความพึงพอใจในชีวิต หก ชีวิตคือชุดของขณะปัจจุบัน แอดเลอร์แนะนำให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะไม่ใช่อดีตหรืออนาคต จิตวิทยาแอดเลอร์เน้นที่การจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความเสียใจในอดีต และความกังวลเกี่ยวกับอนาคตในทุกขณะ เรามีโอกาสเลือกและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ การนำไปปฏิบัติในชีวิตจริง หนึ่ง กล้าที่จะเป็นตัวเอง ยอมรับว่าไม่มีทางที่ทุกคนจะชื่นชอบคุณ และนั่นไม่ใช่ปัญหา เมื่อคุณกล้าที่จะเป็นตัวเองและทำตามความเชื่อของตนเอง จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยหรือไม่ชอบคุณเสมอ แต่นั่นเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความเป็นอิสระและความสุขที่แท้จริง สอง เปลี่ยนการตีความเกี่ยวกับอดีต แทนที่จะมองว่าเหตุการณ์ในอดีตกำหนดชีวิตปัจจุบันของคุณ ให้พิจารณาว่าคุณสามารถตีความอดีตใหม่ได้อย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อปัจจุบัน เช่นประสบการณ์ที่ยากลำบากอาจเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ไม่ใช่เหตุผลให้คุณอ่อนแอ สาม รับผิดชอบต่อชีวิตตนเอง ยอมรับว่าคุณเป็นผู้เลือกชีวิตของตัวเอง หยุดโทษคนอื่นหรือสถานการณ์ภายนอกสำหรับปัญหาของคุณ หากไม่พอใจกับชีวิตปัจจุบัน คุณมีอิสระที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ตลอดเวลา การยอมรับความรับผิดชอบนี้อาจน่ากลัว แต่เป็นก้าวแรกสู่อิสรภาพที่แท้จริง สี่ มุ่งเน้นที่การให้มากกว่าการรับ ความสุขที่แท้จริงมาจากการให้และการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่การแสวงหาการยอมรับหรือรางวัล หาวิธีที่คุณจะช่วยเหลือผู้อื่น และมีส่วนร่วมในชุมชนของคุณ นี่จะนำมาซึ่งความรู้สึกมีคุณค่าและความพึงพอใจในชีวิต บทสรุป กล้าที่จะถูกเกลียด ท้าทายให้เราพิจารณาว่าเราดำเนินชีวิต เพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่นหรือไม่ และเชิญชวนให้เราเลือกเส้นทางของอิสรภาพแทน อิสรภาพที่จะเป็นตัวของตัวเอง อิสรภาพที่จะเลือกวิถีชีวิตของเรา และอิสรภาพที่จะมีความสุขในแบบของเราเอง หนังสือเล่มนี้เตือนเราว่า ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดโดยอดีตหรือสิ่งแวดล้อม แต่โดยความหมายที่เราให้กับมัน เมื่อเราเข้าใจหลักการนี้ เราจะมีอิสระที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ในทุกขณะ และมีความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองโดยไม่กลัวการถูกปฏิเสธหรือถูกเกลียด นี่คือสรุปใจความสำคัญของหนังสือ กล้าที่จะถูกเกลียด ของคิชิมิอิชิโร่ และโคกะฟุมิทาเกะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ